สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงใบ Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายนสองพันสิบหกนี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับและใครสำหรับที่ต้องการติดต่อดูดวงแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์มาที่ Boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สี่ไม้สี่ไม้เนี่ยแปลว่าจริงๆเขายังมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ยังมีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพการเติมเต็มสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดความมั่นคงกับในเรื่องของสถานะความรู้สึกกับสิ่งที่ดีกับ relationship ครั้งนี้นะครับสี่ไม้ปรากฏขึ้นมาสี่ไม้ยังหมายถึงลักษณะของความมั่นคงด้วยนะครับสังเกตดูว่าสี่ไม้มันคือเสาหลักทั้งหมดสี่ด้านถูกไหมมันหมายถึงเปรียบเทียบก็คือบ้านมันก็คือความมั่นคงนั่นเองแปลว่าจริงๆแล้วเขายังมี passion กับคุณอยู่ยังมีความมั่นคงสำหรับตัวคุณอยู่แต่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรากับเขาอาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อยในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับมีแรงความรู้สึกความกดดันเล็กๆหรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นหน่อยๆนะครับความไม่เข้าใจกันบ้าง จริงๆอยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณเองเนี่ยยังพอมีโอกาสที่จะเคลียร์นะครับกับในเรื่องของสถานการณ์ความรู้สึกกับความรักบางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาความหึงหวงกันบ้างความรู้สึกที่อาจจะดูมีความไม่ชัดเจนบ้างนะครับหรือมีความรักที่อาจจะดูลำบากนิดนึงกับการคิดการตัดสินใจรู้สึกว่าเหมือนเขาอาจจะดูไม่ค่อยแบบ สนใจเราเท่าไหร่ในช่วงเนี้ยนะครับอาจจะต้องให้เวลานิดนึงแล้วกันหรือว่าอาจจะต้องพยายามปล่อยวางอย่าไปยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะยังมีไพ่สิบเหรียญมาเลยนะแปลว่าความมั่นคงความเข้มแข็งนะครับและยังหมายถึงสี่ไม้อย่างที่บอกว่ายังไงเขาก็ยังโฟกัสกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาค่อนข้างดีมากๆเลยบางคนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ถือว่า ลงตัวได้ถึงขั้นแบบมีคอมมิตเมนต์กันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสิบเหรียญเนี่ยในตามหน้าไพ่มันคือแบบสังเกตดูดีๆนะครับจะมีบริวารมีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็มีหลานมีพ่อมีแม่มีปู่นะครับมีย่ามีหมายถึงว่ามีครบอะนะครับมีบ้านเรือนนะครับอันนี้เป็นอาคารบ้านเรือนมันแปลว่าความมั่นคงและสัญลักษณ์ของเหรียญที่เรียงกันตรงเนี้ยมันคือต้นไม้แห่งชีวิตมันหมายถึงความสำเร็จด้วยนะครับแล้วมาพร้อมกับสี่ไม้ก็คือตัวตนของเขาแปลว่าจริงๆเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะเขาก็ยังมีความมั่นคงกับตัวคุณแต่บางครั้งเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ อาจจะอยากมีอิสระบ้าง มี safe zone ของตัวเองบ้างในบางครั้ง มีไพ่ The Fool เป็นอิทธิพลใต้สำรับนะครับ แปลว่าเขาอยากมีอิสระบ้างในบางครั้งอะนะ คำว่าอิสระในสำหรับเขาเนี่ยในแต่ในสำหรับเราเราจะคิดกันคนละมุมมอง เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเธอชิลเกินไปไหม เธอแบบแบบเหมือนไม่ค่อยแบบวางแผนอนาคตหรือเปล่า เหมือนเธอไม่จริงจังหรือเปล่าอะไรเงี้ย ในทางมุมเราเราจะคิดแบบนี้ แต่ในทางมุมเขาเนี่ย เขาอยากมีอิสระในการตัดสินใจหน่อย อยากมีแบบ มีโลกโลกที่เขาต้องต้องต้องมีแบบ อะไรที่มันเป็นส่วนตัวบ้าง เป็น safe zone บ้างอะไรแบบนี้นะครับ ถึงเรามีความรักกันเราก็ต้องมี safe zone ให้กันนะ เพราะบางอย่างเราไม่ได้ชอบทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เช่น บางทีเขาอาจจะชอบฟุตบอล แต่เราไม่ชอบฟุตบอลเลย แต่เราชอบอะไรครับ เราชอบบล็อกเกอร์ เราชอบ beauty เราชอบซีรีส์ แต่เขาไม่ชอบเลย เขาไม่ชอบซีรีส์ เขาไม่ชอบดูซีรีส์ เขาว่าน้ำเน่าไร้สาระอะไรเงี้ย แต่เราแบบอุ้ยเราชอบเราโรแมนติก แต่เขาไม่ชอบ เห็นไหม แต่เขาชอบฟุตบอล แต่เราแบบก็แค่เตะบอลมันมีอะไรดี เราก็คิดแบบนั้นเห็นไหมครับ บางทีมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการอิสระ เพราะบางทีเราไปแบบ เออเขาเรียกไงดีล่ะ ไปตัดสินในสิ่งที่เราไม่ชอบ อย่างสมมติว่าไร้สาระก็แค่เตะฟุตบอลอะไรแบบเนี้ย หรือเขามา negative เราว่าไร้สาระก็แค่แต่งหน้าแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นความต่างกัน เราก็อย่าไปโกรธกัน เพราะบางทีเราก็ชอบของเรา เขาก็ชอบของเขานะครับ ถ้าเขาแค่พูดไม่ได้อะไรมากก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเหยียดเขาแบบพยายามที่จะแบบ อะไรแบบเนี้ยค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดเขาแค่แบบเอ้ยก็แค่ไร้สาระไม่ต้องไปคิดมากอะไรเงี้ย ก็โอเค เราก็ปล่อยวาง เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นไปได้ในสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราหวังกับเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราอย่าไป อะไรเยอะเกินไป บางทีเนี่ยเราก็ควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นอิสระบ้างนะครับ เราก็อย่าไปกดดันไปเครียดอะไร บางครั้งเขาก็อยากมี safe zone ของตัวเองบ้าง เขาก็อยากจะมีอะไรที่มันเป็นแบบ เอ่อสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวที่มันผ่อนคลายบ้างอะไรประมาณนี้เก้าเหรียญเก้าเหรียญแปลว่าสิ่งที่เขาทำแล้วมันรู้สึกแบบโอเคไงทำแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อมันยังมีแรงบันดาลใจที่ทำให้เรากับเขายังไปต่อได้ แล้วทำไมเราจะไม่ทำอ่ะในเมื่อถ้าเกิดเขามี safe zone แต่มันทำให้เขามีความรู้สึกปลอดภัย มีความรู้สึกดีแล้วเขายังอยากมีเราอ่ะนะครับ เราก็ควรที่จะสนับสนุนและส่งเสริมตรงนั้น ไม่ใช่ไปทำลายหรือไป judge เขาแบบนั้นถูกไหม เพราะว่าอะไรครับ บางทีการที่เขามี safe zone เนี่ย ผมเข้าใจว่าตัวคุณเองอาจจะ negative หรืออาจจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคตรงที่เขานิ่งเงียบห่างหายไปนะครับ เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบว้าวุ่นใจว่าตกลงแล้วเขายังแบบรักเราไหมยังชอบเราไหมหรือเขามีคนอื่นไหมอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เรามีความรู้สึกแบบค่อนข้างที่จะเอ่อหึงหวงในบางครั้งเนาะประมาณนั้นมันมีไพ่สี่เหรียญมา ผมไม่ได้พูดเองนะครับไพ่เขาบอกว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกยึดติด แล้วก็หึงหวงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขามีไพ่ ห้าเหรียญมาด้วย สี่เหรียญกับห้าเหรียญเนี่ยมันเป็นภาวะความรู้สึกยึดติดแล้วก็ตึงมากจนทำให้เกิดความรู้สึกโหยหากับสิ่งที่มันรู้สึกว่ามัน เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนอันเนี้ยมันเป็นไพ่ของความพอเพียงแต่พอเพียงแบบขาดขาดเกินเกินแต่ไพ่ใบเนี้ยมันแปลว่าการขาดแคลนมันแปลว่าความรู้สึกที่เราอาจจะเหมือนกับว่าเขาไม่ชัดเจนหรือเขารู้สึกมีโลกส่วนตัวทำให้เขาปล่อยปละละเลยกับเราทำให้เรามีความรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าตกลงเขาอะมี something บางสิ่งบางอย่างหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะครับเราอาจจะมีความคิดแนวแบบนี้แล้วเราก็ค่อนข้างแบบอาจจะดู negative กับเขาได้นะครับมันมีไพ่ใบนี้คือเจ็ดดาบกับไพ่ใบนี้เลย The High Priestess มา เหมือนเขาค่อนข้างดูว่าเออเหมือนคุณค่อนข้างดูว่าเขาอาจจะดูไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะคิดว่าเราไม่ชัดเจนก็ได้มันอาจจะสลับกันได้นะครับแล้วแต่เนาะคือ เขาอาจจะเราอาจจะคิดว่าเขาไม่ชัดเจนเพราะ The High Priestess แปลว่าแบบเหมือนกึ่งกึ่งกลางๆเทาๆขาวๆนะครับดำๆอะไรเงี้ยมันดูแบบไม่ชัดเจนเนาะส่วนไพ่เจ็ดดาบมันคือหน้าไพ่คือขโมยนะครับมันก็หมายถึงตัวแทนของความไม่ชัดเจนความรู้สึกที่มันดูมี something บางสิ่งบางอย่างและเรากับเขาก็เลยค่อนข้างที่จะมีปัญหากันนะครับก็คือ The Tower ถามว่า The Tower มาเนี่ยแปลว่าจะเลิกกันใช่ไหมก็พอมีโอกาสเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาระหองระแหงกันซะมากกว่าอาจจะยังไม่ถึงเลิกก็ได้หรืออาจจะเลิกก็ได้เพราะว่าไพ่ negative มาหนึ่ง สอง สามมันก็น่าจะเลิกได้อยู่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาก่อนนะครับบางคนอาจจะถึงขั้นแบบรุนแรงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ประทุษ ประทุษวาทกันนะครับทะเลาะกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะแบบมีปัญหากันในเรื่องของ mindset ความคิดต่างๆนานามันดูไม่ลงรอยกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเขานิ่งไปเงียบไปหรือเขามีความรู้สึกเหมือนชิลเกินไปทำให้ดูเหมือนไม่มีอนาคตดูเหมือนแบบ ห่างหายไปในสำหรับบางคนหรือบางคนอาจจะมี something บางสิ่งบางอย่างเห็นคุณไปกดไลค์กดเลิฟคนนั้นเห็นไปคุยกับคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกิดประเด็นตรงนั้นแล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะครับประมาณนี้ถามว่าแล้วเขาอ่ะมีคนอื่นจริงไหมผมขอไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันเป็นความละเอียดอ่อนของคำพยากรณ์เนาะเพราะว่าถ้าคุณอยากรู้ไปตรวจสอบดวงชะตาของบุคคลเองดีกว่าเพราะว่าเราเปิดพื้นดวงโดยรวมแบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นก็จริงแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้คุณต้องไป ตรวจสอบในดวงชะตาเอาพื้นดวงของคุณแต่ละคนแล้วกันนะครับไปดูดวงส่วนตัวเนาะแต่ถ้าเกิดจะให้ตอบโดยภาพรวมเนี่ยถามว่ามันมีโอกาสไหมมันก็พอมีโอกาสบ้างนะครับแต่เราก็ต้องพยายามระงับโทสะของตัวเองเพราะ The Tower บางทีเนี่ยมันถ้ามันเกินเลยสุดท้ายมันจะระเบิดออกมาแล้วก็ จบเลิกลากันไปได้ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะดูไม่โอเคก็ได้ ถูกไหม ดังนั้นค่อยๆดูก่อนไปก่อนเนาะ อะไรที่มันดูไม่ชัดเจน คลุมคลุมเครือเครือ อะไรที่มันดูเหมือนกับมีลับลับล่อล่อจากเจ็ดดาบเนี่ย ก็ค่อยๆดูกันไปก่อน เพราะว่าพื้นฐานของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคุณทะเลาะกับเขา มันมีโอกาสที่เขาจะเอนเอียงไปทางนั้นอยู่แล้ว ถ้าเขามีตัวเลือกนะ อันนี้ขอพูดเป็นกลางนิดนึงเนาะ เพราะว่าอะไรครับ คุณทะเลาะกับเขาอ่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะไปทางนั้น หนึ่งอาจจะเป็นเพราะเขาประชด สองอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจ เขาก็เลยเอนเอียงไปทางนั้นเลย ถูกไหม มันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราให้อิสระในการตัดสินใจ หรือจะให้เขาเคลียร์ เราก็ต้องดูไปก่อน มีไพ่เดอะ ไฮโรแฟนมาเนี่ย มันแปลว่าเรากับเขายังสามารถที่จะยังฟื้นฟูความรู้สึก หรือคุณกับเขายังมีโอกาสที่ยังจะแต่งงานกันได้ด้วยซ้ำ หรือมีโอกาสที่เรากับเขายังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนเคลียร์กันได้ลงตัว เพราะว่าไพ่ The Hierophant แปลว่าความถูกต้อง ส่วนไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นอะไรที่มันลับๆล่อๆกับไพ่เจ็ดดาบเนี่ย ยังไงซะ มันก็ยังมีในลักษณะของความสองจิตสองใจอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะ เพียงแต่ถ้าคุณเข้าใจเขานะครับ หรือปล่อยวางความรู้สึกและมี safe zone ให้กับเขาบ้าง มันก็อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดี แล้วเขายังมีความรู้สึกที่ยังแบบ เอ็นเอียงมาทางเราได้นะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้ อันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะ ผม ผมไม่ได้บอกนะ แค่บอกว่าถ้าเกิดเราอะนะครับ ยังพอมีโอกาสที่ยังจะแบบ ทำให้ความรักนั้นกลับมาคืนดีกันได้ เราก็ควรที่จะต้องลองทำดูก่อนนะครับ ใส่ใจดูแลกันและกันให้มากจากไพ่แปดเหรียญ เพราะว่าโอกาสที่เราจะ เอ่อให้เขาเอ็นเอียงมาทางเราเหมือนเดิม หรือให้เขารักเราเหมือนเดิม เราก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่แรกจนถึงจบ หรือถึงตอนนี้มันถึงจะทำให้เขานะครับหรือคงเส้นคงวาตลอดเวลา ไม่ใช่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปห่างห่างหายหายแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกไม่โอเคสำหรับตัวเราเหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เขายังรักเราอยู่ ถ้าตัวเราเองเข้าใจเขา เขาก็จะยังพอที่จะเปลี่ยนแปลงและกลับมาคืนดีกับเราก็ยังพอมีโอกาสเป็นไปได้ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ